มาแล้วไอ้เหี้ยบานาน่า
เอ้ยไม่
<laughs> วาย
นี่เลยเอาไปเลย
เฮ้ยทำอะไรของมึงว่ามาริโอมาเราไปดาวไหนดี
ไอ้ เสียงมินเนี่ย เสียงว้าวว้าอยู่
Banana la camo petalo banana ba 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 banana potato banana tokari no potato le kani maro manika no tika ba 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 banana.
ก๋อย
พี
นกอีก๋อ่ย
ก๋อยก๋อย
มึงอย่าไปไล่มันดีเอาสองชิ้นนี้ไปก่อนเอาสองชิ้นนี้ไปก่อนเหลืออีกสองชิ้น
ก๋อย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 
กลัว
ก๋อยก๋อย
มาแล้วมาแล้ว แม่งอย่าไปหานกอีก๋อยเลยนกอีก๋อยดี โอ้ยอีก40 บาทอะอีก40 บาทอยู่ข้างนอกอะโอ้โหต้องการอีกเยอะขาดอีกประมาณ50อะ ก่อยก่อยอย่าไปใกล้อย่าใกล้กู ไอ้ก่อย ไม่ไปไปเชี่ยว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  เชี่ยวอีก่อยอีก่อยจิก เรียนขึ้นยาน
ยัก
ขึ้นยานแล้ว ขึ้นยานแล้วขึ้นยานแล้วขึ้นยาน
ไม่เป็นไรเหลืออีกตั้ง1 วันโอเคเราไปหาเพิ่มได้
ไปดีกว่ากลับดีกว่า
เสียงพี่นี่แหละ
ทำไมไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยมาริโอ
เสียงไม่
มองไม่เห็นที่ไหนเลย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอเคดีมากแต่ว่าตันว่ะ
โอ้ตัน
มีอยู่ทางเดียวแล้วแล้วโดดกลับไปทางเดิมว่ะ กลับทางเดิมดีกว่า ทางที่มันกระโดดเมื่อกี้ ไป
ไอ้
อ่ะอะไรวะ มีควายล่วงแล้วหนึ่ง ไม่น่าเลย จะมีอะไรว่ากระจอกว่ะไอ้เหี้ย ไอ้กระจอก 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 กระจอกว่ะ มีอะไรเลย ยา ยา วาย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  ขึ้นมาไม่ได้อะดีโอ้ ทำได้แค่นี้เองกระจอก ไร ทำไรเป็นควายไร โอ้ยกระจอกว่ะ คนฟ้องด้วยคนฟ้องด้วย
ไม่
นี่ด้วยนี่ด้วย
เอาพี่ไปขนออกไปข้างนอกอ่ะ
ก็ฝากมึงคนไง ข้างในมีแก่นไฟนะ
ไม่ฝาก ผมไม่ฝากไป
ไอไฟที่ดึงแล้วไฟดับ
ไม่ใช่เราเจอ <laughs> งั้นแสดงว่า
แล้วมันไปทางไหนของมันวะ
ไม่รู้
อ๋อนี่โซโล่
ดูจอดิพี่
ไหนดูสิมันทำอะไรของมันอยู่
79
นี่ไง แต่จอไม่ชัดเลยวะ
อ๋อ
ไอ้แชมป์ตกตาย เอ็น เอ็น
ไอ้เสียงโคตรปั่น
ไอ้แชมป์ตกตาย
ฮะ
ไอ้แชมป์นั้นตกตายต่อคาจอเลย
อะไรนะ
มันโดนไปทางหนีไฟอ่ะ ตายห่าเลยอ่ะเราขึ้นยานเลย
ไม่อยากจะแต่งโยคีในรัศมีวงกลมหนีนิยมใช่ได้ใช่ดีร่างกายสบายกาย
ต้นตระกูลผมแต่ประยาว กลมปฏินิยม
ยานไหนดิ
ดีหาแป้งโยคีโยคีโยคี
ไอ้น้ำท่วมอ่ะ
ในรัศมีวงกลมกลมกลม
นึงก็นั่งอย่าเพิ่ง
มันไปเลยเดี๋ยวกูคอยอยู่จานให้
ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีคืนชนต้นตระกูลผมแต่บางบัน
เอ้า อ้าว อ้าวแล้วเขาต้องตาย ไอ้แชมป์ แชมป์มาแล้ว
ไม่ไหวจริงครับ
เอียนมันตกตายมันโง่ รีบไปวายมาแล้ว
ใช่อะ
ไอ้ชาติทหารต้องรีบๆอย่างนี้ไม่ตายหรอกมาเร็วเดี๋ยวเตรียมขึ้นยานได้ละ เอาแหละมาริโอ เป็นที่อะไรตกตายอีกแล้ว
อะไรอ่ะยุ่งอะไร อะ อะไรอ่ะมาด่าผม
เฮ้ยไอ้มึงกล้าชูนิ้วกลางใส่ผู้
นะ
เหนือกว่าเหรอมึงจะเหนือกว่า
เออ ผมเดินถอยหลังไปผมไม่รู้ผมระแวงหลังอะปั๊บปั๊บปั๊บตูมระเบิด
พึ่งตีพึ่งอ้า ฝั่งนี้ตัน อยู่ไหนแล้วมาริโอ
หลังไหนหลังนี่ไปนะ
ได้เลย ไป นี่กุญแจ ป้อมป้อม ปิดประตูโอเคดีมาก ว้าอ้า ปิดควันปิดควัน ระวังนะป้อมมันโหดมากเลย ยังจะหาเรื่องมันอีกเดี๋ยวก็โดนยิงหรอก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาริโอ
ปวดเหี้ยเลย
มาริโอ
เจออะไรวะเนี่ย
ไหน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 ขอ
น้ำยา ไปเลย
อ้าวไม่เลย
เป็นไงบ้าง
พี่บอกไปลงถึงมา
ไม่ถึง เดินอ้อมมาดีกว่า
พาผมมา
ฮะ โอเคมาริโอมันตาย
ไอ้โง่โหโดแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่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 
แชมป์หลัง แชมป์ ดีเจข้างหลัง แชมป์ไอ้กล่องเพลง
เฮ้ยดีเจอยากได้ดีเจขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้ดีเจแล้วดี
ย่า ไอ้เพลงเราฟังว่ะ
ไอ้ตึ้งตึ้งตึ้ง ไอ้ตึ้งตึ้งตึ้ง
เฮ้ย
แชมป์เราวิ่งไหมเราวิ่งแชมป์เราต้องหนีแชมป์เราต้องหนีเพลงจบคือชิบหายแชมป์หนีหนีเดี๋ยว
พี่ของ
ไม่ต้อง เอาตัวรอด เอาตัวรอด
นี่วันนี้ไม่เห็นของแล้วเนี่ยนี่เจ๋ววะ
นี่ เพลงจับแล้ว
ใครมันพูดวะเฮียวิญญาณพูดได้พี่พี่อย่าไปฟังพี่วิญญาณ
เพลงมันดับแล้ว
โอ้ย
แชมป์มันมา แชมป์หนีแชมป์หนีแชมป์หนีแล้ว
พี่ทางตันพี่
พี่ดักพี่ดักพี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่พี่ขึ้นพี่ขึ้น
นี่ดิเชียร์เราเชียร์เรา
กลัวนะกลัว
แชมป์ แชมป์เอานี่ไฟฉาย เอานี่แชมป์ไฟฉาย ไฟฉายไฟฉาย นั่นที่เรียกว่า The Ghost นะเขาเรียกว่ามันคือเขาเป็นนามแฝงว่า The Ghost Radio เวลาเขาทำงานเขาจะเปิดเพลงไปด้วย ก็ เบาเสียงเขาหน่อยแล้วกันไปเราทำงานต่อดีกว่า
ผมเบาเสียงมันเรียบร้อยละ
ไอ้เข้ามามันเป็นเทนแล้ว ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูอยู่งานวัดไอ้เหี้ยกูไปดีกว่า ไปจับระเบิดนะ รอจับระเบิดนะ เอาล่ะคุณสมายลี่คุณพกวอลมาด้วยนะ หลังไม่มีอะไรตรงนี้มีทางโกดังใหญ่
อ่ะดู
ร้านนี้มีอะไรเลยกลับดีกว่า รอบันไดมันปิ๊บปิ๊บมันอายุแล้วมึงร่วงตายนะ
นี่ มาผมจะทำอะไร
เราได้เก็บไอ้หมวดเกียร์นั้นไว้บาบนตัวเลยไว้ปิดเปิดไฟแบบ เราเปิดไฟสิ ปิดไฟทีดิ
ไปทีนึง นี่จิ้มรีโมท
เฮ้ย
แล้วก็เจอผีชูนิ้วกลางใส่หน้ากูอะ ทำไงดีอะ ฝั่งนี้อะไรแม่
ตัวเองมาเลย
<laughs> แล้วฉันไปไหนอะ หมดยังของตอนนี้มีอะไรบ้างแล้ว แชมหายไปไหนวะ เอาของมาเก็บก่อนดีกว่า
ไม่ตลกพี่เข้ามากับผมพี่
ทำไมอะ
ไหน
มาเที่ยงเข้ามา
นี่เข้าไปเลยเดี๋ยวกูเอาของไปเก็บกันขอให้โชคดีนะทั้งสองคน แต่ละคน
ไอ้เหี้ยกลับมารับกู เฮ้ยไม่อยากอยู่ข้างใน กลับมาเดี๋ยวนี้ ไอ้แชมป์
พี่มา
ไม่มีเสียงส่วนกลางที่กลับมาแล้วเดี๋ยวเราต้องวางแผนในการ
ใครก็ได้
ตัว
เข้าไปช่วยเหลือเขา
มารับผมหน่อย
ฟิวไว้ยังพี่เก็บฟิวไว้ยัง
เฮ้ย
อะไรนะ
พี่เก็บฟิวไว้ยัง
เก็บหมดแล้ว
ไม่อยากจะเอาของขึ้นยามารับผมหน่อย
เดี๋ยว ได้ ดูหมดสนกลางก่อนนะตลอดแล้วกันดูเองเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราส่งของช่วยเหลือไปรอแป๊บนึงนะครับ
โอเค
แต่เราไม่ไปเว้ยแชมป์แต่เราไม่ไปเราอยู่นี่
มาแล้ว
เราอยู่นี่ ไอ้แชมป์
ผมยังรอดผมจะรอกำลังเสริมเปลี่ยนมาเร็วๆด้วยผมรีบ ผมกลัวมาก
กำลังเสริมมาไปนะตอนนี้แถวลาดพร้าวรถติดอะ สี่แยกอะเขาชนกันอะรอแป๊บนึงนะจะเลทสัก9 โมงนะรอแป๊บนึงนะ
เร็วๆไม่เล่ไม่เล่พี่ไม่ มีกำลังเสริมมาหรือยัง
ตอนนี้คนกิติพัฒน์ก็กำลังแว้นมอไซค์ไปอยู่ตอนนี้ยางแตกรอแป๊บนึง
ยังแตก เฮ้ย
เรื่องครับที่เราลืม
ยังแตกอะไรยังกลับไปแล้วนะ ยังแตกอะไร
เอาละได้ยินผมชัดเจนใช่ไหมคุณ
ชัดเจน
เดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลย มันอยู่ทางขวานะระวังด้วยเลี้ยวซ้ายออกก่อนเลี้ยวซ้ายก่อนมามากลับทางเดิม ไปตรงไปครับตรงไปครับ เราค่อยเดินไปนะครับย่องไปนะครับย่องไปเลยมันมีอะไรน่ากลัวครับมันไม่อยู่ครับผม มันอยู่ทางขวาครับมันกำลังเดินมารอก่อนนะครับ โอเค มันอยู่ข้างหน้าโอ้กลับมาทางเดิมมาดูเดิมมาดูเดิมมาดูเดิมกลับดูเดิมกลับดูเดิม
เสียงสุดท้ายของผม ผมอยากจะบอกทุกคนว่า
โกสเป็นอะไรขึ้นโกส
มัน มี
โกส ไม่
มันมี
เจริญ
หุ่นอยู่ด้านหน้าประตูมัน
ไม่มีเกย์ตายหมดเลย เราสูญเสียหน่วยไปสองคนครับตอนนี้ มันกลายเป็นเกย์
ไอ้เหี้ยไม่คนเลวมันพาผมไปเจอแมงมุมโอ้โห
กูว่าอยู่แปลกๆไอ้เหี้ย
อะไร
โดนเหลี่ยม
มันพาผมไปเจอแมงมุมอ่ะโอ้โห
แล้วตอนบอกจะส่งของที่เหลือไปกูยังนั่งชิวอยู่เลย ไม่วันนี้มันอีกวันหนึ่งได้วันหนึ่งได้วันหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันตัวอะไรแต่ผมได้ยินเสียงแหละแต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรพายเทียเข้าไปโอ้โหชัดเจน แมงมุม
มัน มาตอนแรกผมคิดว่ามันจะหยุดเพราะมันถิ่นมันหมดแล้วมันวิ่งมาต่อผมนี่วิ่งหาทาง แล้วก็แยกกับแชมป์แล้วผมร้องโวยวายเพราะผมกลัวมาก
ไม่มันตามกูไงประเด็น
โอ้โห
ต้องไปดาวเปล่าวะ
ดีมันไม่เหมือนต่อ ดีทางนั้นทางตันมันไม่มาแบบเอ๊ะหวัดดี
แต่ตรงนี้มันจะมีน้ำหน้าตรงกลางระวังด้วยระวังร่วงไปออกเดินทางได้เลย
ช่างมันครับผมไม่ตกหรอก
โอเค
จริงท่านตกก็โง่แล้ว เอา
อุ้ย
แบบว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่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 
ก่อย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 
อะไรอะ
ก่อยก่อยก่อย
ตัวอะไรอะ อีก่อยเหรอ
นกอีก๋อย
ตัวเล็กอีก่อยตัวเล็ก
อีก่อยอีก่อย
อีก๋อยอีก๋
นกอีก่อยเหรอ
อย
มันเป็นยังไงเนี่ยนกอีก่อยอะ
เฮ้ย ผมอยู่ในป่าผมเป็นลูกเสือผมมาตามหานกอีก๋อยคุณเห็นมันหรือเปล่ามันร้องก๋อยก๋อยอ๋อใช่อีกอย่าง
ไม่เห็นน่ะ นี่บ้านลุงเข้ามาในบ้านเป็นไงเนี่ย
มันชอบกินช็อกโกแลตด้วยนะ ก๋อย
แล้วเหมือนไง แล้วโกสไปไหนแล้วโกส โกส
ไม่
โอเคโกสอยู่นี่
โก้ของจริงเพราะที่มึงเห็นแต่กระดูกกับพี่
เฮ้ยของแพงสองชิ้นเลยกูได้ของแพงสองชิ้นเลย
ใครมันอุ้ยอุ้ยอะไร เกิดขึ้นโอ้ย มา
ไปเลยสีเหลือง
แม่
โกสอยู่ไหนแล้วไปตามหาโกสเลย โกส อันนี้มีอะไรไหมอ่ะ โอเคโอ้ยของแพงเยอะเลยไปกลับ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 
ทางมันตันหมดแล้วอ่ะ
ได้หน้าตามแล้วกลับได้เลยไปขายของเลย ไปแล้วเรา ไปโกสเลยเหรอโกสไม่ออกมา
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮีย
หน้ามึงชนชูไม่โคตรเหี้ยเลยเดี๋ยวกูได้ฉากลง TikTok อีกฉากแล้วแค่มึงชูนิ้วกลางกูก็ได้แล้วไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอะ เออ
แชมป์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 เดี๋ยวก่อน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  เอาละครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม โจศักดิ์นะไม่ใช่โจโฉผมคือชื่อย่อของสมศักดิ์ผมจะสอนวิธีการเก็บป่านะครับผึ้งป่าแบบนี้อันตรายมากนะครับผมทุกคนต้องใช้ในความระมัดระวังนะครับ
ว้าวยอดจริงๆผมได้มาดู มืออาชีพทำงานแบบใกล้ชิดนะ เดินปิดประตู เดินปิดประตู ทางไม่ทางไอ้แชมป์มัน โดนทีรอดสองดีกว่าตายหมดไอ้เหี้ย
เท่าไหร่วะ โอ้ย
โอ้
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
เลย ขายแค่ยอดนะขายแค่130โอ้ย เอาโกส เป็นไงบ้าง พึ่งมันต่อยเจ็บไหม
สบายดีไหมอากาศข้างล่างอ่ะ
ไม่เอ้ย รังผึ้งไม่ต้องใช้เก็บ
เฮ้ยวางดิ
ไหนนะเดี๋ยววางภาพวันนี้เดี๋ยวขึ้นบนอ่ะ
สมมติวางใช่ป่ะเนี่ย คลิกซ้ายต้องคลิกซ้าย เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะแย่งกัน ได้
เอ้ย
ได้
นึกตัวอะไรไว้
พอ
ตรงนี้ตรงนี้เอ้า
นี่ตรงนี้ <laughs> รู้กัน
ไป เอาของไง
รู้กัน
เปิดครับเปิดครับถ้าคุณไม่เปิดแสดงว่าคุณไม่เก่ง
เปิดครับผม
ครับเปิดครับครับเปิดครับ